เราสามารถนำหูฟังมาเสียบกับเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ได้นะครับ สามารถทำให้เรา นำไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่างแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น เป็นพวกประชุมนะครับออนไลน์นะครับ การเรียนนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างพวก wesing นะครับ ที่เราต้องการได้ยินเสียงดนตรีด้วยนะครับ เราจะร้องเพลงนะครับ ผ่านไมโครโฟนตัวนี้ด้วย
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีครับ ผมตวงจาก CHANG LIFE นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวไมค์ lavalier microphone นะครับ หน้าตาของผลิตภัณฑ์ของไมโครโฟนตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้กับมือถือที่ผมใช้งานอยู่จะเป็นแบบแจ็คนะครับ สามจุดห้า เนาะ Aux สามจุดห้า นะครับรูปร่างลักษณะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า ตัวโมเดลนะครับ เจ เอช นะครับ ศูนย์สี่สาม เอ นะครับรองรับมือถือนะครับที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับที่ผมมารีวิวเนาะแต่โดยปกติแล้วนะครับไมค์ยี่ห้อนี้นะครับมันจะมีทั้งเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็มีเป็นแบบ Type C นะครับแล้วก็เป็นแบบพอร์ตแบบ Lightning นะครับก็คือจะสามารถใช้งานได้นะครับทุกมือถือทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo Huawei แม้กระทั่ง iPhone นะครับแต่ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับต้องเลือกสั่งซื้อให้ถูกว่าเป็นมือถือของเรารองรับเป็นแจ็ค สามจุดห้า ไหมหรือว่ารองรับเป็น Type C ไหมหรือว่า Apple ก็ต้องเลือกใช้เป็นแบบพอร์ต Lightning นะครับ ก็จะประมาณนี้หน้ากล่องหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะครับหลังกล่องก็จะบอกถึงเรื่องอคุณภาพนะครับต่างๆเนาะรวมถึงพวกค่า ความถี่นะครับต่างๆเนาะ ก็จะบอกถึงปริมาณน้ำหนักนะครับเป็นแบบชนิดเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า ไมโครโฟนยาวนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร อ่าแล้วตัวนี้ครับรองรับตัดเสียงพวก noise เท่าไหร่ครับกี่เดซิเบลเนาะตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูได้ส่วนด้านข้าง ก็จะประมาณนี้ บอกถึงเรื่องคุณภาพ sound ต่างๆนะครับตัวกล่องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอทิ้งตัวกล่องไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมได้นำไปลองใช้มาแล้วนะครับก็ใช้มาหลายวันเนาะ เต็มที่ครับสำหรับการ test เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ test อ่า wesing นะครับในการร้องเพลงรวมถึงพวก TikTok แล้วก็อัดคลิปอัดเสียงนะครับต่างๆผ่านงานประชุมนะครับค่อนข้างมากเลยเนาะ ก็หน้าตาของไมโครโฟนก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีจุกกันลมมาให้นะครับตัวนี้เราสามารถถอดได้ จะประมาณนี้แล้วก็ใส่กลับไปเนาะแล้วก็มีที่หนีบนะครับเอาไว้หนีบกระปุกเสื้อของเรานะครับ แล้วก็มีตัวเทปนะครับที่พันสาย ส่วนความพิเศษของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็ความพิเศษของเขาเลยก็คือตัวแจ็คผมเรียกว่าเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับแต่เขาจะพ่วงนะครับตัว ตัวที่เสียบแจ็คนะครับ อีกตัวหนึ่ง ข้อดีของไมค์ชนิดนี้ก็คือหนึ่งเลยนะครับ เราเสียบกับมือถือ ครับ เมื่อเราเสียบกับมือถือปุ๊บ เราสามารถนำหูฟังนะครับ ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ มาต่อครับกับตรงนี้ได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับในงานประชุมนะครับ ประชุมต่างๆเนาะที่ต้องการให้เสียงเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องการฟังเสียงที่เราสนทนาด้วยนะครับ จะได้ยินครบนะครับ เสียงเราปลายสายก็จะได้ยินชัดเจนเนาะ ส่วนเสียงปลายสายมาหาเราเราก็จะได้ยินชัดเจน เพราะว่าเราจะเอา เจ้าตัว หูฟังนะครับ ตัวนี้หูฟังตัวนี้จะเป็นของ Xiaomi นะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ มาเสียบเข้ากับตัวแจ็คตัวนี้ เสียบเข้าไปปั๊บ เราก็จะได้ยินเสียงของปลายสายนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ไปเสียบกับมือถือของเราได้เลยเนาะ ส่วนคุณภาพเสียง ที่ผมไป test มานะครับ ผมมีคลิปวิดีโอให้ test ด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าคุณภาพจะประมาณไหนเนาะ สวัสดีครับ ผมตวงจาก CHANG LIFE นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ ที่เสียบกับมือถือจะเป็นตัวนี้ จะเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็ระยะในการเสียบของผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือเรื่องการรับเสียงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ เสียงเงียบประมาณนี้นะครับ ข้อดีของไมค์ตัวนี้เลยก็คือ เวลาเราจะใช้ในการอัดคลิปนะครับ การประชุมนะครับ เราสามารถซื้อไมค์ตัวนี้เข้าไปเสียบกับมือถือของเรา หรือว่าเข้าไปเสียบกับแท็บเล็ตของเรานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แบบนี้ เราก็จะมีแบบมือถือที่ไม่มีแจ็ค สามจุดห้า ซึ่งไมค์ตัวนี้ก็จะมีขายเป็นแบบ Type C ด้วยนะครับ ก็คือมีแบบ Type C มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็นไมโครโฟนที่เป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับ ก็คือเสียบ ที่เป็นรู Lightning นะครับ เราก็ยังสามารถเสียบกับพวกตัว Apple นะครับ อย่างพวก iPhone อย่างเป็นพวก iPad นะครับ ก็ยังสามารถใช้ไมค์นี้ได้ ส่วนเรื่องราคาของไมค์ตัวนี้ค่อนข้างถูกนะครับ กับคุณภาพที่ได้นะครับ ราคาอยู่ประมาณรวมส่งแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็คุณภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ วันนี้ผมมา test เสียงให้ดูนะครับ เห็นว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจนะครับ ไมโครโฟนแยกอยู่เนาะสำหรับใช้สำหรับการทำงานนะครับ การประชุมผ่าน Zoom ผ่าน Woo ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ รวมถึงเป็นพวกไลน์ด้วยที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ชัดเจนนะครับ ปลายสายได้ยินเราชัดเจนเนาะเราก็ได้ยินเขาชัดเจนเช่นกันเนาะการสื่อสารก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ สามารถนำไปไลฟ์สดนะครับ ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok นะครับ หรือไปใช้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพื่อสร้างคอนเทนต์ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ที่สำคัญราคาหลักร้อยครับ รวมส่งแล้วอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ ส่วนเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูนะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนแยกตัวนี้นะครับ เสียงที่ได้จากมือถือจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมถอดไมโครโฟนแล้วนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียง ที่ รับมาจากไมค์มือถือนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนมือถือนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนความเงียบของห้องที่ผมอัดก็จะประมาณนี้ ก็ห้องผมก็ถือว่าเงียบนะครับ ก็อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาบ้างเนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ไมโครโฟนเมื่อเทียบกับไมค์แยกนะครับ กับไมค์มือถือนะครับ ความแตกต่างของมันสองตัวนี้เลยก็คือเรื่องการรับเสียงนะครับ ตัวไมค์แยกนะครับ เมื่อเราติดไว้ที่ใกล้ปากมากเท่าไหร่เนาะ เสียงมันก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นแค่นั้นนะครับ ไม่ว่ามือถือจะ ห่างออกไป หนึ่งเมตร สองเมตรนะครับ ก็จะยังคงรับเสียงชัด เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบกลับนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เสียบไมค์กลับเข้าไปแบบเดิมแล้วเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไมโครโฟนนะครับ เพื่อใช้ในการ work from home นะครับ การประชุม การสร้างคอนเทนต์อย่าง TikTok นะครับ หรือการไลฟ์สดผ่าน ตัวของ YouTube นะครับ ไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันอ้อแต่จุดแข็งที่สำคัญของไมค์ตัวนี้เลยก็ครับ ก็คือตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ มันจะมีไมค์นะครับที่เป็นแจ็ค และที่สำคัญเลยเราสามารถเสียบตัวนี้ครับ เสียบหูฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่มีราคาสูงหรือว่าราคาเริ่มต้นนะครับ สามารถเสียบเพื่อฟังเสียงได้นะครับ ก็คือว่าพูดง่ายๆเลยนะครับ เราพูดอยู่ที่ไมโครโฟนนะครับ แล้วเรายังสามารถฟังเสียงนะครับ จากในตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเสียงสนทนาที่กำลังสนทนากับเราได้ ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบร้องเพลงนะครับ หรือว่าชอบทำคอนเทนต์อย่างร้องเพลงนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชันอย่างเจ้าตัว wesing นะครับที่ร้องเพลงที่ต้องการฟังเสียงดนตรีไปด้วย แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย แล้วตัวเสียงนะครับที่ผ่านไมโครโฟนตัวนี้มันก็จะดีกว่าเราร้องผ่านมือถืออยู่แล้ว และจะไม่มีเสียงแทรกดนตรีระหว่างดนตรีกับคนร้องอย่างเรานะครับ ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ผมขอสรุปนะครับ ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ การประชุมผ่านแอปพลิเคชันมือถือต่างๆ อย่างผ่าน Zoom ผ่าน Wook นะครับ ผ่าน ไลน์ นะครับ ที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ดีกว่าเราเสียบเจ้าตัวหูฟังนะครับ ที่เป็นหูฟังเป็น small talk เนาะดีกว่าเราใช้ไมโครโฟนจากมือถือนะครับ ตัวนี้เสียงดีกว่าแน่นอนเนาะข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลย เวลาเราไลฟ์สดนะครับ เราทำคลิปวิดีโอเสียงคุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นเนาะรวมถึงการใช้งานผ่าน TikTok นะครับ และการร้องเพลงผ่านเจ้าตัวแอป wesing นะครับ wesing มันก็จะมีข้อดีอยู่นะครับว่าเสียงที่เราร้องนะครับ ผ่านไมโครโฟนเสียงเรามันก็จะชัดเจนมากยิ่งกว่าเนาะแล้วดนตรีที่เราได้ฟังเมื่อเราเสียบกับตัวหูฟังนะครับ ที่ผ่านตัว พอร์ตแยกนะครับของเจ้าตัวไมโครโฟน เราก็จะได้ยินเสียงดนตรีด้วยร้องเพลงได้ด้วย เสียงก็จะไม่มาตีกัน อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบร้องเพลงผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ส่วนข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือสายนะครับ ยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เก็บนะครับ พกพาได้สะดวกนะครับ แล้วก็แค่พันนะครับ พันนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ เพราะว่าสายมันไม่ได้ยาวเกะกะจนเกินไปเนาะ เมื่อเทียบกับไมโครโฟนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่มีราคาสูงกว่าเนาะ ก็จะเก็บลำบากยาว หก เมตรอย่างเงี้ยครับ ของบูย่าก็จะเก็บลำบากเหมือนที่ผมใช้อยู่เนาะ ส่วนตัวนี้มันก็จะพกพาไปไหนได้ง่ายกว่านะครับ สะดวกกว่าด้วย ส่วนข้อเสียนะครับ พูดข้อดีไปแล้วเนาะ ผมก็ขอพูดข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียของไมโครโฟนตัวนี้เลยนะครับ คือเรื่องเสียงนะครับ เมื่อเราอยู่ในที่ที่เสียงมันเงียบนะครับ แล้วก็เราอยู่ใกล้มือถือคุณภาพเสียงของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ มันก็จะอ่าดีกว่าที่เราไม่ได้เสียบไมโครโฟนกับมือถือนะครับ ก็คือว่ามันจะดีกว่ามือถือเล็กน้อย พูดตรงๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดในกรณีที่อ่าอยู่ในที่ที่มันมีเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงคนเดินเสียงในที่ชุมชนนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้มันดีกว่าไมโครโฟนมือถืออยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่จะสั่งซื้อไมโครโฟนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เนาะ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็สั่งให้เหมาะสมกับมือถือของเราเนาะ ให้ตรงกับรุ่นการใช้งานของเรานะครับ มันจะมีแบบแจ็ค สามจุดห้า จะเป็นแบบตัวนี้ แล้วก็เป็นแบบพอร์ต type C นะครับ เป็นแบบพอร์ต Lightning ที่ใช้งานกับ Apple นะครับ ก็ต้องสั่งซื้อให้ถูกต้องเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่องที่เสียบหูฟังนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้หูฟังยี่ห้อที่มันแพงๆ อย่างพวก Marshall เจ บี แอล อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถนำมาเสียบเพื่อรับฟังเสียงนะครับ จากปลายสายได้ด้วย ก็เป็นไมโครโฟนตัวแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดขัดเรื่องการสั่งซื้อหรือว่าสนใจให้เรารีวิวอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างนะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ